ต่อคำถามนะคะว่าเลข เจ็ดแปด กับ แปดแปด ต่างกันอย่างไร เลข แปดแปด นะคะก็จะเปรียบเหมือนกับราหูสองดวง ซึ่งราหูเดียวเนี่ยก็ถือว่ามีเล่ห์เหลี่ยมมากพอแล้วนะคะ ระดับความเหลี่ยมของ แปดแปด นะคะ ถ้าเกิดว่าไปในด้านที่เหลี่ยมสุดๆเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ใช้สมองในการหาช่องว่างช่องโหว่หรือว่าทางลัดค่อนข้างเยอะ เขาจะเป็นคนที่มีแผนซ้อนแผนเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยม เขาจะไม่ทำอะไรชั้นเดียว มักจะหลอกล่อรับลวงพรางเก่ง มักเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง ไม่ค่อยแสดงตัวตนเด่นมาก เขาอาจจะแกล้งเด่นแกล้งโชว์แค่ประมาณสองส่วน แต่ที่ซ่อนอยู่อาจจะมีอีกหลายส่วน ถ้าเป็นคนเหลี่ยมจัดๆเลยเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ยืมมือคนอื่นมากกว่าทำเองลุยเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีผลผิดพลาดอะไรเนี่ยก็มักจะใช้แพ้ แล้วก็มักมองลูกน้องมองคนอื่นนะเป็นเพียงแค่หมากเท่านั้น เขาไม่ใช่คนที่เปิดเผยตัวตนทั้งหมด แม้แต่คนข้างกายเขาก็ไม่เปิดเผย เขาเป็นคนที่เห็นด้านมืดของคนอื่นได้ชัดเจนมาก เข้าใจในเรื่องของแรงปรารถนาแล้วก็ความกลัวของคน บงการคนเก่งด้วยหลักจิตวิทยาแม้จะไม่เรียนมา โดยที่บงการคนคนนั้นแบบที่คนคนนั้นไม่รู้ตัวได้ เลขเจ็ดแปดเนี่ยก็มักจะเปิดเผยกว่า เขาจะเน้นโชว์ตัวว่ามีอิทธิพลนะคะ จะเป็นคนที่ประกาศกร้าวตัวตนชัดเจน แสดงอำนาจชัด มีความเป็นผู้นำ มีความอดทนหนักแน่น เขาจะเป็นคนที่เน้นแปลในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลโกง หรือว่าสมองกลที่เขามีเนี่ยเอามาสร้างรากฐานให้มั่นคง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักพวกพ้องพอสมควร เป็นคนที่วินวิน เลขเจ็ดแปดเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนกับลูกพี่ใหญ่ ส่วนเลขแปดแปดเนี่ยจะเหมือนคนที่บงการในเงาถ้าเปรียบเทียบระหว่าง เจ็ดแปด กับ แปดแปด นะคะ ลูกน้องเนี่ยจะรัก เจ็ดแปด มากกว่า แต่ว่า แปดแปด เนี่ยลูกน้องจะเกรงกลัวในเรื่องของความฉลาดทันคนของ แปดแปด แล้วก็ เจ็ดแปด เนี่ยเขาเป็นคนที่มักจะให้ผลตอบแทนแบบวินวิน ที่ไม่ทิ้งพวกพ้อง มองพวกพ้องเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีม แต่ว่า แปดแปด เนี่ยเขาจะมองทุกคนเป็นเหมือนหมากมากกว่า เพราะว่าจะมองว่ามันไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูที่ถาวร เขาจะพลิกแพลงทุกอย่างตามการเอาตัวรอด ในการทำงานนะคะ เจ็ดแปด เนี่ยเขาจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างอาณาจักร แล้วก็ดูแลคนในอาณาจักร แต่ถ้าเป็น แปดแปด เนี่ยจะโฟกัสที่ผลประโยชน์สูงสุดของตัวเองก่อน คือปกติอะค่ะดิฉันจะไม่ค่อยตัดสินฟันธงว่าใครดีกว่าใครนะคะ แต่ว่าถ้าจะเลือกใช้จริงๆดิฉันแนะนำให้ใช้ เจ็ดแปด ดีกว่านะคะ ดิฉันว่ามันเป็นตัวเลือกที่มั่นคงกว่าจับต้องได้มากกว่า ส่วน แปดแปด เนี่ยจริงๆจะเหมาะกับคนที่มีรากฐานเดิมมั่นคงอยู่แล้ว คำว่ารากฐานเนี่ยก็หมายถึงรากฐานของวัตถุหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ต่างๆที่จับต้องได้ หรือรากฐานของจิตใจด้วยที่ไม่ให้สั่นไหวง่ายๆ เพราะว่าเลขนี้ก็เจอความท้าทายหลายอย่างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดจริงๆแล้วอะค่ะ มันก็คืออำนาจมืดในตัวเรา ก็คือเงามืดในตัวเองนั่นแหละที่น่ากลัวที่สุดนะคะ ดังนั้นเลขนี้จะเหมาะกับคนที่ผ่านสนามฝึกด้านเทาๆมาบ้าง เคยลงสนามที่เจอคนมืดๆมาก่อน แล้วก็ยังสามารถที่จะคุมบังเหียนได้โดยที่ไม่วู่วาม คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่วู่วาม เบรกตัวเองได้ มีอำนาจเหนือตัวเองเนี่ยนะคะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเอาเลขนี้อยู่หรือว่าคุมเลขนี้อยู่ได้นาน แต่ถ้าเกิดว่า เราทำไม่ได้เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะพังได้เร็วมากเหมือนกัน เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยโดยมากเวลาที่เข้าไปอยู่ในสนามอำนาจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจเงินทองชื่อเสียงตำแหน่งเนี่ยความโลภความโกรธความหลงต่างๆเนี่ยเราจะคุมไม่ค่อยอยู่เวลาที่อำนาจชื่อเสียงตำแหน่งมันเข้ามา เหมือนพอเวลาที่มันมีสิ่งเหล่านี้มาค่ะ มันทำให้ผ้าเบรกเราเนี่ยเหมือนมันแทบใช้งานไม่ได้ ถ้าเราเบรกไม่อยู่มันก็จะพัง เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะ จะโอเคแหละ มันอาจจะเหนื่อยหน่อย มันจะช้ากว่า แปดแปด ในเรื่องของผลลัพธ์บางอย่าง แต่ว่ามันมีรูปธรรมมากกว่า มั่นคงกว่า มีทีม support ประคองมากกว่า มีแผนมีระเบียบจับต้องได้มากกว่า แล้วก็อยู่ในกฎมากกว่า แล้วก็เสี่ยงพังน้อยกว่ามากนะคะ เหมือนคนที่เก็บสวยกับเก็บค่าเช่าอะค่ะ การเก็บสวยอะมันจะร้อนรนมากกว่า แต่ถ้าเราเก็บค่าเช่าเนี่ย มันมีความถูกต้อง มีความชอบธรรมมากกว่า แล้วมันยืนระยะกว่าถ้าจะใช้ แปดแปด นะคะ ก็ลองประเมินคร่าวๆในเรื่องของประสบการณ์ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดเราเจอคนหักหลังเรา เรากลับมาตั้งหลักได้ไหม แล้วก็ลองถามตัวเองในเรื่องของระดับความอดทน ถ้าเกิดว่ามีคนมาทำให้คุณโกรธมากๆ โมโหมากๆเนี่ย คุณสามารถรอแก้แค้นสัก ห้า ปีได้ไหม เก็บหลักฐานพร้อมกับพัฒนาตัวเองให้ดีเนี่ย ลอง ห้า ปีค่อยมาจัดการ คุณทำได้ไหม คุณทนระดับนั้นได้หรือเปล่า หรือเวลาที่คุณอยากได้อะไรมากๆเนี่ยคุณสามารถอดทนรอสัก ห้า ปี สิบ ปีได้ไหม แล้วค่อยๆสะสมไปโดยที่ไม่เร่งรีบ คุณทำได้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้ก็อาจจะมีสิทธิ์ใช้ได้ เพราะว่าหัวใจสำคัญของการใช้ แปดแปด นะคะ คือ แปดแปด มันไม่ใช่เลขที่เลวร้ายหรอกนะ ถ้าเราใช้มันอย่างมีประโยชน์ แต่หัวใจของมันคือคุณจะต้องไม่ถูกครอบงำอ่ะ คือ แปดแปด เนี่ยทำให้เราเนี่ยไปครอบงำหรือบงการหรือจัดการคนอื่นให้เป็นไปตามแผนเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยเราจะเป็นฝ่ายโดนเงาควบคุมซะเอง ถ้าเราคุมสติได้ เราจะคือเงาที่ควบคุมคนอื่น ให้เป็นไปตามความต้องการของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถคุมตัวเองได้ เราจะเป็นฝ่ายโดนเงานั้นควบคุม แล้วเราก็จะพังในที่สุดนะคะ แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆดิฉันว่า เจ็ดแปด safe zone กว่า กลมกล่อมกว่า พอดีพอดีกว่า ถ้าเทียบกับ แปดแปด นะคะ